ร้านไอติมมะพร้าวหลังสวนปัตตานีนะคะ
Kita ไปรับไอติมมาแล้วก็
อ๋อไปรับไอติมมา
ขายด้วยตัวเองอันนี้ Kalau sini lah จุดเด่นyo banyak lah.
อ๋อ
Ni mana?
Ni panas deh.
Ya.
Berapa bulan malam?
Ni pulut dah. Ni roti.
ตี
Ya. Mari lepas mayasa.
อ๋อหลังละหมาดอัสรีแล้วก็เปิดเลย
Ya.
ซาป้าถึงเวลาไหน
ถึงมักริบ
สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้มากันอยู่ที่หลังสวนปัตตานีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สะพานปลา วันนี้เราหาเมนูมาดับร้อน ซึ่งตอนนี้อากาศร้อนมากๆ เราไม่รู้ว่าจะกินอะไรที่หลังสวนดี เรามีร้านหนึ่งที่จะมาแนะนำก็จะเป็นร้านไอติมมะพร้าว จะเป็นไอติมมะพร้าวไหม เราไปดูกันเลยค่ะ ตามไปดูกันค่ะ ไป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 เอาไปแนะนำตัวหน่อย
Ya.
ชื่อ
ชื่ออัลโซบายมามะครับ
ทำไมตั้งชื่อร้านวาวา
ชื่อลูก
ชื่อลูกอ๋อ
Ya.
ชื่อลูก
Ya.
ลูกชื่อวาวา ก็เลยเอาชื่อลูกมาตั้งเป็นร้าน
ใช่ เอา Ya.
เลย ร้านนี้ขายอะไรมั่ง
ใครมีใส่ในมะพร้าวในถ้วยในขนมปัง
อ๋อ ขนมอ๋อมะพร้าว ไอติมมะพร้าวใช่ไหม
ไอติมใส่น้ำมะพร้าวเลยใส่ในกะลามะพร้าว
อ๋อ ใส่ในนี้ใช่ไหม
เจ้า
แล้วก็ใส่ในถ้วยด้วย
ในถ้วยด้วย
อ๋อ แล้วก็มีท็อปปิ้งกี่อย่างอะท็อปปิ้ง
มีประมาณ5อย่างนี่
มีท็อปปิ้งประมาณ5อย่างอะไรก็ปะเตะ
Ya, ada pulut, kacang, roti, lepas tu วุ้นมะพร้าวแล้วก็ ปูนสลัด
อ๋อวุ้นสลัด
Ya.
แล้วก็อ๋อร้านนี้เปิดมานานแล้วยัง
เปิดประมาณ2
ลำ
ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าขายที่ไหนมั่ง
Ya, ตั้งแต่ ขายถ้าตอนเย็นขายที่นี่ตอนกลางคืน
ตอนเย็นขายที่นี่
Ya, ตอนกลางคืนที่สภาเดชาริมน้ำ
อ๋อ ที่ริมน้ำสะพานเดชา
สภา Ya.
อ๋อ ขายประมาณกี่โมง
ถ้าที่นี่เราเซนี่
อ๋อสินี่
mari lepas mayasa.
อ๋อ หลังละหมาดอัสรีแล้วก็เปิดเลย
Ya.
ซาป้าถึงเวลาไหน
ถึงมักริบ
อ๋อ ถึงมักริบนะคะ แล้วก็หลังจากมักริบก็สะพาน
ไป Ya
เดชา
ya
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
ขายทุกวันอ๋อ
Ya.
ราคาเริ่มต้นกี่บาทวะปะโกะแบบ
เริ่มต้นที่ 10 บาท 10 บาทในคนหมดวันนี้
อ๋อ ในโคน10 บาทก็คือในโคน
10 ในคน
วันนี้โคนหมดนะคะแล้วก็ใน
Ya เริ่มต้น 10 บาทถึง 30ในนี้20
นี้20แล้วก็ท็อปปิ้งอ่ะเราเลือกยังไง
ใน แล้วแต่ลูกค้าเลย
อ๋อ ถ้าลูกค้าจะใส่2อย่างก็ราคา
ก็เหมือนเดิม
20
เหมือนเดิม
อ๋อ ถ้ามะพร้าวอ่ะ
มะพร้าว30
ในมะพร้าว30นะคะ
Ya.
แล้วก็
Belum ni duk kerja apa tu?
Belum ni duk Malay.
Belum ni. อ๋อดุมาเล่แล้วทำไมถึงกลับมาขายไอติมมะพร้าว
ตั้งแต่โควิดวันhari tu lah.
อ๋อตั้งแต่โควิดก็คือกลับบ้านมาก็คือแบบคิดธุรกิจแล้วก็เป็น
Ya. Ya. เป็นไอติมมะพร้าว
ไอติมมะพร้าวนี่ขายของตัวเองหรือว่าเป็นลูกจ้างอะค่ะ
Ya. อันนี้kita ไปรับไอติมมาแล้วก็
อ๋อไปรับไอติมมา
ขายด้วยตัวเองอันนี้
Di mana berapa tahun tu?
Yo lama dah duk Malay muka tua duk Malay lakau.
อ๋อตัว
Oh, duk ulai kelik kat tu lah.
มา
Ngaji tik duk Malay tik kat tu.
Oh.
Oh.
วันหนึ่งขายประมาณว่าโปแบบ บุเรียกว่าโปกะประมาณ
Kalau hari Tamada ni 1000 กว่าแบบtu lah.
พันกว่า
Oh, kalau sepengah hari Maak satu hak ni yo kita boleh lebih sikit lah dalam 2000 lebih tu.
Kalau buahnya ni ขายดีไหม
Berapa teh habis hari?
Besar hari berapa teh?
Wanyo tengok hari, kalau hari Tamada ni dia tak banyak teli.
Tak teh.
Kalau tak boleh.
ประมาณ15 Kalau
ประมาณtu.
มันแกดาเลนแกดาเลน
Kalau sini lah cuk deng yo wanyo lah.
อ๋อถ้าที่นี่ก็จะเป็นมะพร้าว
Dah มะพร้าว
กลุ่มไหนอะที่มาชอบซื้อแบบดูแบบ
Orang tua banyak.
โอ้ยถั่ว อ๋อโอ้ยถั่ว
Orang tua banyak. Saya nak มะพร้าว Kat ni ไอติมโบราณdia.
อ๋ออันนี้คือไอติมโบราณ
ไอติมโบราณlagi. Ha. Tapi cuma kita buat jadi
โมเดิร์น
ทันสมัยsikit.
อ๋อวิยาดีโมเดิร์นsikit lah.
Ha. <laughs> Ya,
Thanks sikit dah.
ya, thanks sikit.
โอเควิยาดีผสมผสานกับ
Ya.
แนวยุคใหม่เนาะ
Ya.
โอเค Lepas tu เบอร์โทรแบบได้ดอก
Betul di pai halu dah.
เบอร์ 98 77 27 187
Ya. Ya.
ก็ฝากเชิญชวนไปสำหรับใคร
Ya, biar marilah ke suang lah. Kalau rasa panas-panas dalam kau, marilah ke air kering.
มาแกะ kering
Air kering dalam banyak.
Yo.
Ya. <laughs>
Masih be.
Masih.
Ni nyo ni mek mana nyo ni?
Nyomik kok sah rumah ni kok.
Oh, kok mahita.
Kok mahita ni.
Boleh.
Nyo pama 10 kok.
Tu.
Ya, 10 kok.
นี่ขาย
Kalau hak mahal sikit lagi dalam 13 kok tu setengah kita payah tak ada nyo. Ambil juga ada gak 4 13 tu ya ada sama situ.
Oh.
Situ ya sebab apa? Ya ambil atau ya mari jual pula.
Dia baik buat demo kau.
Ya ambil ada modal.
Oh, ni mahal lu dah.
Hak ni kita gini pohon rumah ya lalu dah.
ถ้าเอาราคาสูงนี่เอาไปขึ้นราคาไหมอ่ะ
Dok nak naik ya dulu sampai hari ni harga ni lah.
Kau tu lagi.
Ya, harga tu lagi.
Nyo ke apa yang ni?
Ni mana?
Nyo panas dah.
Ya. ก็ใส่ทุกอย่างดอก
Ha ha. Ni.
ท็อปปิ้ง
Berapa puluh ni lah ni?
Puluk dah. Puluk.
Ah, berpuluh.
Ni roti.
ตี
Patah golek lagi dah atas dah.
ก็ท็อปปิ้ง
Cuba ke apa dah ni?
Kacang ถั่ว
นี่กาแจนี่ถั่วลิสง ถั่วลิสงเลย ถั่วนี่เอาไปวัดดีแก
ถั่วbeli yok siap dah.
อ๋อbeli hak siap dah.
Cuba ke apa tu, bang?
Ni bun มะพร้าว
Gedak.
เนื้อมะพร้าว
Guna.
Ya.
วุ้น
Ah,
Ya.
นี่นะคะออเดอร์ของเราได้แล้ว เรามาชิมกัน อันนี้เราจะกินท็อปปิ้งแบบ ข้าวเหนียวชิมแล้วเรามา มัน หวานมัน มันมาก พออยากกินมะพร้าวอ่ะ นี่มีมะพร้าวด้วยเนื้อมะพร้าวเสียง เหมาะกับอากาศมาก ช่วงนี้อากาศร้อน เวลากินไอติมอ่ะ มันรู้สึกว่าสดชื่นมาก สำหรับใครที่มาหลังสวนนะคะ อยากกินไอติม หรือไอติมวาวา ไอติมมะพร้าว ก็มากินได้ที่หลังสวน หรือ หน้าสะพานปลานะคะ ก็มากินได้นะคะ ราคา 30 บาทในนี้ ราคาเริ่มต้น 10 บาทเอง อยู่ในโคนนะ แล้วก็ในถ้วย 20 แล้วก็อันนี้ 30 บาท
อันนี้
แต่ส่วนตัวคิดว่าอันนี้คุ้มกว่า
มีอะไรบ้างนะอันนี้เขาใส่อะไร
อันนี้ก็ท็อปปิ้งใส่หมดเลย 4-5 อย่าง ก็จะเป็นข้าวเหนียว
มีอะไรบ้าง
แล้วก็จะเป็นวุ้นมะพร้าว แล้วก็จะมี ขนมโอโจ้
โอโจ้เลย
มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสง 4-5 อย่างมีหมดใช่ไหม นี่ขอกินทรัฟเฟิลจุกๆใช่ไหม ด้วยความที่ว่าลมมันเยอะ ลมมันเยอะมันก็ จะละลายเร็วในความละเอียดของไอติมคืออร่อยเนาะ ที่ตรงนี้อ่ะเย็นๆจะมีคนเยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะมารีแลกซ์จะมาพาครอบครัว มาพาลูกมาระบายสี คลายเครียดตอนเย็น แล้วก็มากินด้วย เหมาะสำหรับนั่งชิลอะไรพวกเนี้ย บรรยากาศดีมากค่อนข้างดีอะ เย็นๆนี่ก็คือแบบบรรยากาศได้มากเลย อยากให้มานั่งชิลสักวันหนึ่งรับรองเลยติดใจ โอเคสำหรับวันนี้มากันขอไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพจมากัน แล้วก็ ฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ